ในโลกที่สิ่งมีชีวิตหลายเผ่าพันธุ์อาศัยอยู่รวมกัน ไม่ว่าจะเป็นเผ่ามนุษย์ เผ่าเอลฟ์ เผ่าแฟรี่ เผ่าครึ่งสัตว์ ปีศาจ ภูตผี เทวดาและเผ่ามาร ทุกเผ่าพันธุ์อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างเท่าเทียมกัน สตังค์หนุ่มนักผจญภัยเผ่ามนุษย์สุดหื่น ผู้ที่ชื่นชอบสาวเผ่าเอลฟ์อายุ สามร้อย ปี เซล หนุ่มนักผจญภัยเผ่าเอลฟ์ผู้ที่ชื่นชอบสาวเผ่ามนุษย์อายุ ห้าสิบ ปี ทั้งสองคนเป็นคู่ซีที่ชอบเที่ยวในยามราตรี วันหนึ่ง ในขณะที่สตังค์และเซลออกไปทำภารกิจ พวกเขาก็ได้ช่วยเหลือเทวดาตัวน้อยที่ถูกปีศาจทำร้าย ซึ่งเทวดาตัวน้อยก็มีชื่อว่าคิม คิมที่ได้รับบาดเจ็บจนไม่สามารถกลับไปบนสวรรค์ได้ จึงได้ขออยู่กับสตังค์และเซลเพื่อรักษาตัว สตังค์กับเซลก็ได้ต้อนรับคิม โดยการพาคิมไปที่สถานบริการสุดสยิวของเผ่าเหมียวเหมียว นอกจากทั้งสองจะเป็นนักผจญภัยฝีมือดีแล้ว ทั้งคู่ก็ยังเป็นนักรีวิวสถานบริการสุดสยิวของเผ่าต่างๆ เพื่อหารายได้เสริมอีกด้วย และเรื่องราวของสองคู่หูที่ชอบเที่ยวในยามราตรี เพื่อหารายได้จากการเขียนรีวิว พร้อมกับที่ชวนคิม เทวดาตกสวรรค์มารวมกลุ่มกันเขียนรีวิว เพื่อแสดงความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างกันไป เรื่องราวประสบการณ์สุดสยิวของสตังค์และผองเพื่อนจะเป็นอย่างไรต่อไป สามารถติดตามได้ในเผ่าสยิวกับนักรีวิวสายหื่น